สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 หรือวันคริสต์มาสนะครับผม มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน มีกำลังอ่อนลงนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวนะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ โดยภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับก็ยังคงมีอากาศเย็น ถึงหนาวอยู่นะครับ แล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็เห็นได้ว่ามื้อนี้ แดดเบิดมื้อครับผม เมฆน้อยครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็บ่มีกลุ่มฝนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ภาคอีสานตอนล่างนี่ก็สิมีฝนเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากมีลมตะวันออกนะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาเนาะครับเนาะ แต่ว่าในเรดาร์ตอนนี้บ่ทันมีนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 28 ถึง 31 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนนะครับอยู่ที่ประมาณ 13 ถึง 17 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับบริเวณยอดภูนะครับ อากาศหนาวนะครับถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7 ถึง 11 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจาก สภาพอากาศที่เย็นและก็หนาวนะครับ มาได้ช่วงจังหวะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ให้ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ลดการเผาหรือว่า สิ่งที่ก่อให้เกิดควันนะครับ อันที่เฮ็ดให้เกิด PM 2.5 นะครับ อาจจะส่งผลต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนของเรานะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน